ต่านะปาระมี อันว่าจะเมาเปลี่ยนของกินมันมันยามมันเลี้ยงเหวใจกองต้มเจอกำอิ่ม ศีลปารมีจะมาเป็นพายาตันสาเลียงกากายคมหอยลงนุ่งแสงกิ่งกว้างสวยแสงคู่สุดที่ปลาย มือ เมฆมะปารมีจะมาเป็นเย็นจีพองจักจามาเมยนกาอ่างชักตันจ้างขี่นางย้ำขิงไปตั้ง ปิญญาปารมีจะมาเป็นโคแหลมเรียกงองอองเหนือกว่าโอตูไปคอยอาภาต้อยจะมอยเชลันใส่ไปอนรถยาน สู่ ขันธีปารมีจะมาเป็นคนอุตีทางตั้งกว่าสายาเวทแขนจือเมาลือเมาอยู่ ลันเชนปูเปียงแค่มือจอดถึงเมียวถึงเวียงถึงเที่ยวอ่างเจอเย็น วิริยะปารมีจะมาเป็นโมโมตาตุยโตลันโซเจลันสุงอันลดยาน สู่ สัจจะปารมีจะมาเป็นสัจจะมาแข็งไว้มันถึงปกทองปาน ตุง อธิษฐานปารมีจะมาเป็นมันอิงจริงยองทองปักลักกุมละตัวจอมมองมันยองตำแข็งเชาแฉงปานเลลัดเมโต กุล เอามันอิงจริงยองทองเปื้องเอิงไม่ตางภายตาหน้าหันปางเลี้ยงไว้กูไปกูปาเย้าเออ เมตตาปารมีจะมาเป็นแสนปุงแข็งจุ่มลมกันจอมตังช่างนางเชลันสุงมัน แต่ง อุเบกขาปารมีจะมาเป็นมันอิงจริงยองเอาเป็น คนปัดคนเที่ยวขี่จ้างขี่มาตั้งกว่าชายาเวกจำพอกเนื้อแนง เวียงพาลูให้ผีจำเป็นที่ผีและคนพร้อมกัน อาม นางในเจนุงทงอุปมาจำแตกมันแก่นเหมือนกัน ตั้งกาปรมีสิบปาในมันยังจะเปียวเลียวเวียงเสือตามมือเวียงจอมหอมโกคันมีควันส่งมือปัน เมา ลันเมาลอดตักสู่แผวฮอดในผงหอเมียวเก้ายอด ตักฮอดเถิงสู่อันตี้เฮงตี้เวงนาเย ลุกจุกจากเวงปัตตะแคกสอง ลุกจุกผายตานา จังตักรอดกลางสันสัง จังแก่จว่า คือตานากำมะกุงยุ่มหมอกแหงห้า จังตักได้จื้อสูงทะลำนิพพานนำ อันตี้เฮาสู่ต้องก่อนไปมองกล่าวเอทา เมื่อละอาลีเมตตียาเจ้านาหลวงพ่อ เต้าพลอยกำก่อนมาจำจริงช่วยไว้เสียม กำนั้นเจ้าตานะเขาจะตั้งเชียง จังตักกลมความคุบน้อมปันโตสะแกงไว้ เนนีชียมมุมปางปริษัทตั้งเชียงกู้เขาเมื่อตี้เฮงตี้เวงปุงจอมเตียงปุ้นตา เจ้าตานะเขาเจ้าตั้งเชียงหนอ